ตอนนี้เราพร้อมแล้ว
กดตรงมุมเขียวนะกลางกลางกลางเลยครับ
สีฟ้าน่ะ
กลางสีฟ้าอะไร โอเค สวัสดีครับคุณยานิน
ตอนนี้เราไลฟ์สดกันนะคะท่านผู้ชม
ไลฟ์สดครับ
ทางเพจไหนคะเนี่ย
เพจพลสเฉลิมแสนเลยครับ
เฉลิมแสนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะจากเอเชียอัปเดตนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์พรสเฉลิมแสนนะคะ
ครับ
ขอใช้แว่นนะคะ
เออ <laughs> ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
อ่า
นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อประชาชนนะคะ
ใช่ครับป้ายแดง
ค่ะก็วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องสสมันมีแบบสองเขตสองแบบใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ
ท่านพรสคะสสมีแบบสองเขตแต่สสเขตส่วนมากประชาชนส่วนมากจะรับทราบแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
แต่แบบแบ่งเขตเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจความหมายว่าสสแบบแบ่งเขตคืออะไร
อ่า ครับ
มีบทบาทอะไรในทางการเมืองนะคะ
สสบัญชีรายชื่อด้วยใช่ไหม
บัญชีรายชื่อนะคะ
หรือปฏิริษี
ปฏิริษนะคะ
ใช่ครับ อือฮึ
เมื่อก่อนดิฉันก็ยังไม่ทราบเลยว่าปฏิริษมีหน้าที่อะไรนะคะ
อืม อ๋อครับ
วันนี้ก็เลยมาเราจะวิเคราะห์กันแต่ละพรรคการเมืองนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
มาเล่าสู่ฟัง คือเป็นการปูพื้นใช่ไหมปูพื้นก่อน
ใช่ค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมี
อืม
เรียกว่า มีพรรคการเมืองเนี่ยค่ะ
ครับ
เห็นแล้ว
เยอะ
6 70
โอ้
60 กว่าพรรค40 กว่าพรรคแต่อันดับต้นแต่ว่ามีที่มีเข้าเลือกตั้งครั้งนี้มี20
ปาด เออ อ๋อเหรอฮะ
แต่จริงๆแล้วมี 46 พรรคการเมืองด้วยกัน
คือ คือจดทะเบียนไว้ อาจยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเลือกตั้งเนี่ย
กี่พรรคนะทั้งหมดรวมแล้ว
รวมแล้วนะคะ49
ประมาณ
พรรคค่ะ
โอ้49พรรคเลยเหรอแต่ว่าเข้าสู่สนามเลือกตั้งครั้งนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ20 พรรคค่ะ
ประมาณ 20พรรคเนาะ
ค่ะ
เหลือครึ่งต่อครึ่งเลยประมาณนั้น
ค่ะ ก็พรรคที่มีสนใจมากก็คือ
อืม อืม
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
พรรคก้าวไกลนะคะ
ก้าวไกลครับ
แล้วก็พรรคของเนี่ย
อ่า
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
แล้วก็
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทย ใช่ค่ะ
ไทยสร้างไทย
ค่ะ ประชาไทยนะคะ
และก็ ประชาไทยชาติพัฒนา
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าโอ้
ชาติพัฒนากล้ากรีนก็มีนะคะ
งงว่ะ พรรคกรีนเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
พรรคกรีนกรนะคะ
พรรคกรีนมาจากไหนอ่ะ อ๋อเหรออ๋อกรีนเหรอ
กรีนนะคะ
อ๋อกรีนสีเขียวใช่ไหม
พลังสยาม
อ
เสมอืภาคนะคะ
ม อืมอืมอืม
ชาติไทยพัฒนา
โอเคโอเค
ภาคีเครือข่ายไทย
อ่ะ โอเคโอเค
แล้วก็เปลี่ยนมีเปลี่ยนด้วยนะคะเปลี่ยนปอค่ะ
พรรคเปลี่ยนเหรอ พรรคเปลี่ยนคำเดียวนี่เหรอ
เปลี่ยนเนี่ยค่ะพรรคเปลี่ยนนะคะ
เอาชื่อคำเดียวสั้นๆเลย
ค่ะค่ะไม่ใหม่นะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
พรรคใหม่พรรคเปลี่ยน
เอาชื่อพรรคใหม่ก็มี
พรรค
คำว่าใหม่คำเดียวนี่นะ
ยาใหม่เนี่ยค่ะเป็นรูปมือแบบนี้นะ
เอ๊ะพรรค เดี๋ยวนะ พรรคเสมอภาคอยู่ไหม
เสมอภาค
เที่ยวนี้
เป็น3ขีดค่ะเสมอภาคนะคะมี3 ขีดเนี่ยค่ะเสมอภาคใช่ค่ะ
มีไหมมีไหมมีไหม อ๋อมีใช่ไหม อ๋อ
แต่พรรคใหม่จะเป็นรูปมือแบบนี้
อ๋อใหม่คำเดียวนี่นะ
ส่วนมาก พรรคเปลี่ยนจะเป็นกากบาทถูกเปลี่ยนนะเปลี่ยนคำเดียวจะมีคำ
เปลี่ยนอ๋ออ๋อครับครับ
มีอยู่ 2พรรครู้สึก
อืม อือฮึ
3พรรคค่ะที่ใช้
ครับ
มี4ด้วยกันนะคะท่านผู้ชมคะมีพลังตัวเดียว
โอเค พักคำเดียวอ่า
คำเดียวใหม่
ครับ อืม
แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็กรีนค่ะ
อืม โอเคโอเคเอาวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไร
ค่ะวันนี้ คุยเรื่องว่าที่มาที่ไปสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะ
อ่า อืมอืมอืม
ว่ามีบทบาทอะไรถ้าเกิด เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนี่บอกต้องแลนสไลด์เท่านั้น
อืมอืม
ทำไมถึงต้องแลนสไลด์เพราะว่าต้องเลือกทั้งคนทั้งของสแบบแบ่งเขตแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์รายชื่อเนี่ยค่ะ
อ่าอ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วความสำคัญของ
ครับ
แบบรายชื่อเนี่ยมีความสำคัญยังไงข้างบ้างคะอาจารย์
อ๋อนี่ถาม
ระดับ1 2 3 4 5ไปถึง 40 เนี่ยค่ะ
<laughs> นี่ คุณยันนี้กำลังจะให้ผมเป็นนักวิชาการใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้เอางี้ ผมเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
เราอยากทำรายการ เราอาจจะไม่ใช่ โทรทัศน์หลัก
ค่ะ
3579
ค่ะ
ไทย PBS หรือว่าช่องดาวเทียมที่หรือเนชั่นนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอานะเขาจะมีนักวิชาการมาวิเคราะห์มาพูดคุยนู่นนี่นั่น
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เรื่อง การจัดบัญชีรายชื่อหรือว่าสสเขตหรือปฏิริษี
ค่ะ
หรือบัญชีรายชื่อเนี่ย คือที่ผ่านมาถ้าคนสนใจการเมืองติดตามประจำเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันเป็นยังไงวันนี้เราอาจจะเหมือนกับเอาพามาไขสวนนิดนึงเนาะแต่อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ก็ ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเราจะต้องเจาะลึกลงไปขนาดตัวดิฉันเองนะคะคลุกคลีกับการเมืองยังเพิ่งจะมารู้10
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ปีหลังเลยว่าบทบาทของแต่ละบุคคลเป็นยังไงยังไงก็มันซับซ้อนมากนะคะ
อ๋ออย่างนั้นนะ ครับครับครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเอางี้นะผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เบื้องต้นก็คือพี่น้องส่วนหนึ่งที่ติดตามการเมือง เพจผมพรสเนี่ยก็ค่อนข้างข้างหลังเนี่ยเป็นเสื้อแดงเลย
ค่ะ
นะเวลาหน้าเพจผมเนี่ยจะเป็นคนกำลังยืนปราศัยตัวผมเองข้างหลังก็มีคำว่า เผด็จการขอให้มัน คือขอให้มันหยุดหมดในรุ่นเรานี้
ค่ะ
นะเราผมคือคิดงี้นั่นก็คือคนสนใจการเมืองจะรู้ว่าผมเป็นใคร แนวคิด การเมืองที่เรามีทุกวันเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มต้นเมื่อรัฐธรรมนูญปี 40 ปีนั้นไทยรักไทยยัง
อ่า
ก่อนนั้นน่ะยังไม่เคยลงเลือกตั้งเป็นตั้งพรรคใหม่เลยถ้าพูดถึงไทยรักไทยคุณทักษิณนะ
ค่ะ
เสนอเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคโน่นนี่นั่นคนก็ไม่เชื่อ ก็ทำไมจะต้องมีปาร์ตี้ลิสต์ทำไมต้องมีบัญชีรายชื่อ ทำไมจะต้องมีสสเขต เขาบอกว่า เหตุที่ต้องมีสสบัญชีรายชื่อเนี่ย มันมีเหตุอยู่ 2-3 เหตุใหญ่ๆก็คือว่าสส ลงพื้นที่เช่นจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายอุดรขอนแก่นสงขลาสุไหงโกลกภาคใต้ นราธิวาสปัตตานีเพราะอะไรเพราะเขาต้องการ เลือกคนที่อยู่ใกล้เขาสสเขตนะ
ค่ะ
อย่างเราเคยได้ยินว่าภาคใต้เนี่ย เลือกคนภาคหนังตะลุง
อืม
ชื่อหนังพร้อม
อื
จะภาคหนังตะลุงคนชอบ
ม ก็เห็นไหมในความรู้ใหม่นะคะท่านผู้ชมคะ
คือต้องอยู่ในพื้นที่คนชอบ ภาคอีสานเหรอเขาชอบคนหนึ่งนะเป่าแคนเก่งมากเลย หมอแคนดังเป็นสสครับ
โอ
หมอ้ลำที่เป็นหมอลำกรเก่าๆเนี่ย
ค่ะ
ได้เป็นสสหรือบางคนเป็นมหา ที่คนแถวนั้นเรารู้เคยเป็นพระครูมาเก่าเป็นมหาเป็นคนดี เป็นลูกบ้านนั้นอำเภอนั้น เนี่ยหรือบางคนก็เป็นทนาย
อืม ค่ะ
ที่ช่วยเหลือประชาชนเช่นทนายแคล้วนรปติหรือว่าอย่างทนายอดิศรเพียงเกตอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คนรู้จักหลายคน ที่มี วิชาชีพชื่อเสียงช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอจังหวัดของเขาตรงนั้น
ค่ะ
นั่นก็คืออย่างคนภาคเหนือเราอาจจะมี บางคนที่เป็นคนเป็นครูอยู่ในตำบลอำเภอนั้นมีชื่อเสียงคนรู้จักนั่นคือเขาอยากให้บริการไปงานศพงานแต่งงานบวชนู่นนี่นั่นนั่นคือ
ค่ะ อืม
งานที่ คนเขาต้องการบริการสส
ค่ะ
แต่ว่า มันจะมีปัญหาว่าเอ้าก็แค่คนภาคหนังตะลุงคนเป่าแคน คุณจะมีความรู้อะไรมาออกกฎหมายมาบริหารกระทรวงทบวงกรมที่เขามีความรู้ระดับปริญญาตรีโทเอกมีกติกากฎหมายมากมาย
อืม
มันก็อาจจะถูกหลอกจากข้าราชการประจำที่เคี่ยวลากดิน เอาเอกสารมาให้เซ็นนู่นนี่นั่นลำตีจกจับบางบางทีเกิดความผิดพลาดได้หรือบางทีความคิดมันสมองใหม่ๆอาจจะไม่ทันข้าราชการ
อืม ค่ะ
หรือว่ามีแนวคิดมันก็ไม่ได้การพิจารณากฎหมายการอภิปราย มีปัญหาได้
อืม
ก็พูดไปตามเรื่องที่เราเห็นกันเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่า
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่านักวิชาการส่วนหนึ่ง พูดไม่เก่งชาวบ้านไม่รู้จัก แต่มีความรู้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องของวิชาชีพเฉพาะเช่นเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องการค้าอย่างเช่นคุณอะไรนะที่จะมาลงเวทีลิสเพื่อไทยอ่ะเจ้าของหมู่บ้านคุณ
ค่ะ
เศรษฐา
ทวีสินค่ะ
ทวีสินเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเขา ดูแลธุรกิจเป็นหมื่นล้านเพราะฉะนั้นก็คือว่า เราไม่สามารถจะให้เขาไปตากแดดตากฝนได้ เขาไม่รู้จะหาเสียงไหนอย่างเช่นคนรู้เรื่องทำการเกษตรนักวิชาการคนรู้เรื่องปรมาณูคนรู้เรื่องการค้าออนไลน์
ค่ะ
หรือพวก TikTok อะไรต่างๆพวกเนี้ย ก็เลย ไม่สามารถที่จะเอาคนพวกเนี้ย ไปลงหาเสียงอาจจะสู้แบบผู้ใหญ่เป่าแคนไม่ได้อาจจะสู้หนังพร้อมหนังตะลุงไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
เขาก็เลยว่าคนพวกเนี้ยมีความรู้ควรจะมาอยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์
อืม
เสนอหน้าให้เห็นว่าในกนายขอมีความรู้ความสามารถนี้นะ
ค่ะ
ถ้าคุณเลือกพรรคเราคุณจะได้มือเศรษฐกิจ
ค่ะ
การค้าไปขายอย่างคุณเศรษฐาเนี่ยออกไปขายของได้ทั่วโลก
ค่ะ
หรือว่าจะเอาคนที่รู้เรื่อง เศรษฐกิจอย่างหมอมิ้งหรือว่าคนอื่นๆที่เขาเตรียมการกันได้หมดหรือว่าคนที่เก่งด้านขายของออนไลน์ เนี่ยเขามีหมดอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ในบัญชีลิสต์เลย1 ถึง 100 1 ถึง 100 1 ถึง 100นะ
ค่ะ
วันหนึ่งถ้าเมื่อก่อนนี้เนี่ย คนที่เป็นนายกต้องอยู่เบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์นะ
อืม
รัฐธรรมนูญเมื่อก่อนนี้นะแต่ว่าประยุทธ์
ค่ะ
แกแต่งตั้งคนนู้นแกมาแล้ว250ครั้งก็คือ จะมีสสล่วงหน้าไปเลย210นะมันเรียกแกเป็นนายก
ค่ะ
ก็เลยเขียนว่า คนจะเป็นนายกไม่จำเป็นต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้
อืม
แต่เมื่อก่อนเราต่อสู้กันเรื่องอะไรเรื่อง คนจะเป็นนายกต้องมาจากสสเพราะอะไรเพราะเรา กลัวว่าไอ้พวกเผด็จการตั้งแต่สมัยสุจินดา
ค่ะ
มันข้ามหัวมาเป็น
สุจินดาคราประยูร
ใช่ใช่ ตอนจำลองมาต่อต้านนู่นนี่นั่นตอนนี้โอ้โหเราเห็นว่าคนพวกนี้เป็นเทวดา
ดิฉันยังทันนะคะอาจารย์ 2535 โอ้โห
ใช่ ใช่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 เพราะก็คือเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่เราหวังว่า คนจะเข้าใจรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับมันเขียนขึ้นมาโดยพวกเผด็จการไง
ค่ะ
เพื่อมันจะได้เป็นรัฐบาลต่อเนื่อง
อืม
แต่ว่าจุดอ่อนก็คือว่าเที่ยวเนี้ย มันไปเขากลัวว่า คนของพรรคตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยเนี่ยจะได้เป็นรัฐบาลก็เลยกำหนดว่าใครก็ตามได้เป็นรัฐบาลห้ามเกิน2สมัยสมัยละ4ปีเป็น8ปี
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เจ้า ผีบ้าเผด็จการเนี่ยมันเป็นมา8ปีกว่าแล้วมันจะเอา9ปีมันจะเอาต่อไปอีก
อืม ค่ะ
ชักมันไง
ก็หมายถึงว่าเขียนที่เขามีข่าวลือว่าเขียนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีไว้
ชักมัน ไม่ใช่ข่าวลือนี่ข่าวมันเป็นของจริงมันเขียนไว้แล้วไม่ใช่เรื่องข่าวลือ
ของ โอ้ ค่ะ
คือ ตอนนี้ชักมันแต่บ้านเมืองชิบหายกูไม่รับรู้
อือหือ
ปาร์ตี้ลิสต์แต่ละสมัยเขียนไม่ต่างครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่รู้ไหม จำได้เปล่า
จำไม่ได้
ปาร์ตี้ลิสต์125สสเขตไว้130มั้ง
ที่เข้ามาเป็นปฏิริษีเนี่ยนะ 103
ใช่เมื่อก่อนนะ
อ๋อ
มากกว่าปกติสสเขตจาก400เหลือ300กว่าแต่รวมกันแล้วเป็น 500เพื่ออะไรเพื่อเอื้อประโยชน์ให้พวกเขาไง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื
นี่คือสิ่งที่เราเห็นแต่เที่ยวนี้เนี่ย
ม
ความสำคัญของปาร์ตี้ลิสต์ก็คือ เราจะเห็นว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เขาจะมีกรรมการฝ่ายเศรษฐกิจ เห็นไหมก็มีหมอมิ่งกับคณะมานั่งเรียงแถวกันเขาจะพูดถึงเรื่องโครงการโน่นนี่นั่นกระเป๋าดิจิตอลเรื่องค่าแรง600บาทปริญญาตรี 25,000 หรือว่าใครตั้งแต่อายุ16ปีขึ้นไปจะมีกระเป๋าเงินดิจิตอล ไม่ต่ำกว่า10,000 บาทใส่กระเป๋า
ค่ะ
คนอายุ16ปีทั่วประเทศ ตอนนี้เกิน16แล้วมั้งก็คงจะได้ตรงนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าใช้ในรอบ
เกินแล้วค่ะ
ใส่รอบ
หลายรอบแล้ว
14 กิโลเมตรที่เราคุณจะใช้เงินนี้ได้นะ
ค่ะ
คือนี่คือกลุ่มเศรษฐกิจเนาะ
ค่ะ
แต่มีกลุ่มหนึ่งผมสนใจมากก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่า กลุ่ม กลุ่มทำงานในเชิงนวัตกรรม กลุ่มที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
ครอบครัวคุณยานินมีอาจจะมีคุณยานินมีลูกมีหลาน
ค่ะ
อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเก่ง เช่นหลานแสดงละครเก่งหรือร้องเพลงเก่ง
ค่ะ
รัฐบาลจะ ช่วยเหลือเลย
อืม
เก่งใช่ไหมไปเลยลูกร้องให้เก่งทำให้เก่งพอสักพักหนึ่งพอเขาเก่งเสร็จอาจจะได้เป็นลิซ่าคนที่สองที่สาม
อ๋อ
แล้วจะ เงินมันจะไหลมาเทมา
ค่ะ
แล้วไม่รัฐบาลต้องช่วยแล้วอีหนูนั่นแหละจะช่วยครอบครัวของคุณแม่คุณย่าคุณเนี่ยคือลักษณะเนี้ย
ค่ะ
นี่คือลักษณะ แม้แต่เรื่องของ การสร้างจิตวิญญาณจากตัวบุคคลเนี่ยไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองเลย
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลจะขุดขึ้นมาจากความสามารถแต่ละคนซึ่งมันซ่อนอยู่ ซึ่งหมายว่ามันเป็นความพร้อมที่สูงมาก
ค่ะ
เพราะนั่นก็คือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขามีบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ หนึ่งบัญชีจริงที่แจ้งกับทางกกต100 คนนะ
ค่ะ
แต่ผมเคยได้ยินมาว่ามีคนเข้าบัญชีไว้เนี่ยเรียงคิวกันอยู่เนี่ย500 คน ขนาดใครไหมหมอประสงค์บุญพงศ์ ผมได้อ่านแถลงการของท่านนะ
อือฮึ
ท่านลาออกจากพรรคเสรีรวมไทยของท่านเสรีพิสุทธิ์นะ
ค่ะ
ตั้งนานล่วงหน้ามายื่นจำนงอยู่ในบัญชีรายชื่อปาร์ตี้พรรคเพื่อไทย
อืม
ท่านยังถูก เบียดจากคนอื่นเลยท่านก็เลยต้องยอมแต่ไม่โวยวายท่านบอกนะท่านจะช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงเต็มที่หาเสียงเต็มที่
อืม
ในเขตนครพนม ที่เป็นที่บ้านฐานที่มั่นท่าน เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคุณภาพ สูงมาก ขนาดใครรู้ไหม ปกติ ที่กำลังรณรงค์กันตอนนี้นะ
ค่ะ
นายกต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าเอ้าแล้วยังไงอ่ะประยุทธ์ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง และอีกหลายคนก็รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คนพยายามจะมาจี้อุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊งทำไม่ลงคุณเศรษฐาทำไม่ลง
อือฮึ
หรือเบอร์3แสดงว่าทำไม่ลง คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีเหตุผลพูดฟังได้หนึ่งก็คืออ้างอะไรอ้างกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนว่าลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ แต่คุณอุ๊งอิ๊ง ผมคิดว่าจริงๆนะมันมีเหตุผลลึกๆก็คือว่าคนของเพื่อไทยถ้าอุ๊งอิ๊งเศรษฐาหรือกับท่านเบอร์3เนี่ยไปลงปาร์ตี้ลิสต์มันก็จะตัดโอกาสของคนอีก3คนที่ควรจะเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
แม้เขาไม่ลงแม้ท่านไม่ลงทั้ง3ท่านเนี่ยนะ เขาก็ยังอยู่บนเวทีปราศัยอยู่เป็นคนเสื้อแดงเป็นคนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่อยู่ นอนในห้องแอร์เฉยๆไม่ทำอะไรยังเหาะมาเนี่ยแล้วอุ๊งอิ๊งเนี่ย ท้อง8เดือน8เดือนครึ่งนะ
ค่ะ
8เดือนครึ่งคือจะคลอด9เดือน15วันจะคลอดเนี่ยเขาว่าประมาณที่7พฤษภาคมจะคลอดว่างั้นนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ เราเห็นว่า มันพูดไม่ได้มันบอกไม่ได้อธิบายไม่ได้ว่า ทำไมเพื่อไทยถึงไม่ให้คุณนุ้งอิงคุณเศรษฐากับ อีกท่านหนึ่งมาอยู่ในปาร์ตี้เพราะอะไรเพราะ
ค่ะ
เขาต้องการให้คนอื่นที่รอคิวกัน500คนมาอยู่ในบัญชีแม้ท่านทั้ง3นี้ไม่อยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ก็ตาม1ใน3คนเนี่ยจะได้เป็นนายกแน่
อืม
พออีก2คนที่เป็นนายกพร้อมจะเป็นคณะทำงานซึ่งบ้านเมืองเราเนี่ยปัญหาเยอะมากจึงต้องการคนเก่งเยอะมากมันจึงไม่มีเวลาว่างเพราะว่าประยุทธ์กับพรรคพวกตั้งแต่สมัยไอ้บังบิ๊กบังเนาะสนธิไมตรีมันทำบ้านเมืองเละเทะเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะก็คือเป็นยุคที่จะเราฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมาเหมือนเดิมแต่อาจไม่เหมือนเดิมเพราะเด็กรุ่นใหม่มันแรงมันเก่งเพราะเรามุ่งไปข้างหน้าจึงสรุปง่ายว่าปาร์ตี้ลิสต์ เป็นการ สะสมเป็นจุดพื้นที่ อยู่สำหรับนักวิชาการผู้มีความรู้เฉพาะทาง
ค่ะ
เพื่อจะมาลงสมัครไม่ต้องเดินทางไป งานศพงานบวชงานแต่งพี่น้องเพราะฉะนั้นก็คือให้คนละพื้นที่เขาจัดการเอง
คือ
พวกนี้จะมาอยู่ในกระทรวงทบวงกรมมาทำงานบริหารหรือมาเป็นฝ่าย
ค่ะ
นิติบัญญัติที่อยู่ในสภาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปเยี่ยมประชาชนเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ปกติสสเนี่ยประชุม2วันพุธพฤหัสเวลาที่เหลือถ้าเป็นทั่วไปนะ เขาจะต้องกลับไปอยู่กับชาวบ้านในพื้นที่เลือกตั้ง
ค่ะ
ว่าแต่ละเขามีผู้ช่วยสส5คนนะ
5 คน
ถ้าธรรมเนียมแล้วเนี่ยไอ้ผู้ช่วยเนี่ยมึงจะต้องไปอยู่ตามอำเภอต่างๆเพื่อไปรับเรื่องความเดือดร้อนพี่น้องปัญหาโน่นนี่นั่น
ใช่ที่เขาจะมีสำนักงานไว้แต่
ใช่สสก็จะไปที่นั่น
ละอำเภอ
เดือนอาทิตย์ละครั้งเพื่อจะไปนำปัญหารวบรวมมา
ค่ะ อือฮึ
คุณจะนี่เห็นไหมเวลาก่อนประชุมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ประธานจะนัดประชุมเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะครบองค์ประชุม
ค่ะ
ท่านประธานจะบอกว่า เป็นการเขาเรียกว่าปรึกษา นอกรอบใครมีปัญหาอะไรแต่ละคนก็พูดถึงปัญหานี่แหละครับนั่นคือสสที่อยู่ในเขตเลือกตั้งจะทำหน้าที่นำปัญหาชาวบ้านไปร้องประธานข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของก็จะคอยฟังเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้านกูว่าปัญหาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่คืองานความแตกต่างก็คือปาร์ตี้ลิสต์ไม่ต้องไปหาชาวบ้าน เป็นผู้ชำนาญการวิชาการคอยออกกฎหมายคอยแก้กฎหมายคอยประสานงานบางคนอาจเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เลื่อนคนอื่นขึ้นมาแทน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำงานคือจะเน้นเรื่องพวกเทคโนแครตหรือผู้ชำนาญการเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์หรือเป็นผู้สำเร็จในทางเอกชนเป็นผู้บริหารนู่นนี่นั่นนี่คือความแตกต่าง
ก็เมื่อกี้ดิฉันได้
ครับ
ช่วงหนึ่งที่ฟังอาจารย์พูดเรื่องพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ครับ
ก็อาจารย์จะเปรียบเทียบว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยบางคนเข้ามาสนับสนุนไม่หวังตำแหน่ง
อ่าใช่ใช่
อย่างคุณเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อก็
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงเลือกตั้ง
เป็นผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการและไม่มีสิทธิ์ที่จะรับตำแหน่งทางการเมืองด้วยแต่ก็เต็มใจแล้วก็อาจารย์หมอประสงค์บุญพงศ์อีกท่านหนึ่งถึงแม้ท่านจะถอยออกมาแต่ท่านก็ไม่เปลี่ยนใจ
ใช่ ใช่ อ่า ล่าสุดใช่ ใช่
สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
อืม
อาจารย์พรสกำลังจะสื่อให้เห็นว่าไม่เหมือนบางพรรคที่เบียดกันเข้า แบ่งพรรคออกมาเป็นแคนดิเดตนายกใช่ไหมคะเมื่อก่อนที่เขาเรียกว่า3ปอแต่นี่3 ปอแตกแยกกันเพราะว่าอยากเป็นนายกนี่อาจารย์พรสสื่อแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ อ่า อ๋ออ่า <laughs> ใช่เออ
<laughs> แล้วก็ท่านผู้ชมคะถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์พรสด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อยากจะถามว่า
ว่า
ขอตบท้ายอีกสัก 2-3 นาทีนะคะ
ครับ
เรื่องฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็อาจารย์พรสมารับตำแหน่งนายกใหม่อะค่ะ
อ๋อ อ่าครับ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้
พูดกับพ่อแม่พี่น้องสักหน่อยนะคะ
ถ้าแต่ว่าผมอยากจะคุยเรื่องการเมืองต่อทีเดียวนะ
ได้ค่ะ
ก่อนจะมาเรื่องของตัวเองไม่ใช่ตัวเองเรื่องของงานที่กำลังทำอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะตำแหน่งใหม่
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้ง ที่ผมคิดว่ามันมีความ แม้ว่าจะใช้กฎหมายและธรรมนูญของประยุทธ์ ของ ประวิตรกับพรรคพวกเผด็จการอยู่ก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าความก้าวหน้ามันจะมีตรงที่ว่าสื่อมวลชนให้ความสนใจตามสัมภาษณ์ตามสร้างบรรยากาศโน่นนี่นั่น ไอ้พวกสลิมนกหวีดทั้งหลายที่คอยขัดขวางหรือพวกอนุรักษ์นิยมพวกอมตยาธิปไตยพวกศักดินาโบราณพวกไดโนเสาร์อย่างนี้นะ ก็ ค่อนข้างจะหลบซ่อนตัวไม่มีใครโผล่มาแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างน้องที่ต้องการให้ยกเลิกมาตรา 1-2 นะชื่อน้องอัตวันน้องแบมนี้เนาะก็ไปนู่นนี่นั่นไม่กลัวประยุทธ์ไม่กลัวประวิตรขนาดถึงบอกว่าต้องการก้าวพ้นก้าวข้ามความขัดแย้งแต่เอาโอกาสมาเตะเด็กเละตุ้มเป๊ะที่สะพานพระราม 8ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเห็นเลยว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันแรงแล้วก็มัน อยู่ในเทรนด์กับพวกเรามาก โอกาสอย่างนี้แหละครับ เราจึงถือว่าผมในฐานะคนเสื้อแดงนะ ต้องการให้เผด็จการเนี่ยมันจบที่รุ่นเรา จะทำงี้ได้ก็คือเราต้องเลือกพรรคการเมืองที่เราชอบพรรคใดพรรคหนึ่ง เอาเป็นว่าผมไม่อยากจะโน้มน้าวว่าให้เลือกพรรคไหนเอาที่ท่านชอบแต่สำหรับผมต้องเลือก ฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น ฝ่ายประชาธิปไตยก็คือฝ่ายที่ไม่สนับสนุนเผด็จการประยุทธ์ประวิตรมาก่อนนั่นเองเราถึงจะเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตย ไม่กี่พรรคแล้วครับ ไม่เช่นพรรคไทยรักไทยพรรคก้าวไกลเสรีรวมไทย
พรรคเพื่อไทยค่ะ
พรรคเพื่อไทยโทษพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยพรรคเพื่อ พรรคอะไรเพื่อชาติเหรอพรรคของคุณมนองเนี่ย
เพื่อชาติค่ะ
ก็คืออยู่ในกลุ่มนี้แหละในความรู้สึกในความคิดของคนนี่คนเสื้อแดงเต็มที่นะ
ค่ะ
ก็ให้พี่น้องเราเพิ่งจะเริ่มต้นวันนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นแต่โหมดมันจะเร็วแรงก็มันมีการสำรวจเขาเรียกโพล
ค่ะ
มีการไปสุ่มสำรวจนู่นนี่นั่นน่ะ เหมือนกับคุณชัชชาติตอนแรกคะแนนไม่มา มาแบบช้าๆช้าๆ แต่ว่าพอช่วงหลังคนเสื้อแดงชนชั้นกลางในกรุงเทพ กลัวว่าอาจารย์ชัชชาติจะแพ้อัศวินแพ้
อืม ค่ะ
ใครอ่ะอีกคนหนึ่งแพ้ อาจารย์เอของประชาธิปัตย์เนาะเขาว่าเขาเป็นโอ
ใช่อาจารย์เอกเขาทั้งเก่งทั้งหน้าบุคลิกภาพดีมากค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็น ขนาด อาจารย์เอเป็นอะไรขนาดบอกว่าเป็นไอน์สไตน์มาเกิดโอ้
ใช่ไอน์สไตน์มาเกิด
โดนลากไส้เรื่อง การก่อสร้าง
อืม
คะแนน drop ไปเลย
ค่ะ
คนที่เลือกก้าวไกลตอนแรกก็คุณอะไรนะที่ลาออกจากสส ใส่เสื้อพูดขึงขังนะ
ค่ะ
ก็บอกเฮ้ยไม่ได้ต้องยอมสละเพื่อจะมาให้อาจารย์ชัชชาติได้คะแนนเพื่อจะแบบล้านกว่ามันจึงเป็นฐานที่ขนาดอาจารย์ชัชชาติได้คะแนนเยอะ
อืม อ่า
ไอ้พวกไอ้สลิ่มนกหวีดมันก็พยายามจะยื่นเรื่องร้องเรียนท่านจะปลดท่านนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือการเลือกตั้งเที่ยวนี้ ยุทธศาสตร์แลนสไลด์ของบางพรรคหรือพูดพรรคเพื่อไทยที่เรารู้เนี่ย
ค่ะ
จึงเป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมากมันจะเป็นการตอกเสาเข็ม
ค่ะ
ทางจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกให้คนในชาติว่าเราพร้อมที่จะออกมาปกป้อง เราคู่ควรกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าคนไทยเนี่ย
อืม
แต่ถ้าคุณยังเลือกแบบเบี้ยหัวแตกสาแหลกอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เราต้องต่อสู้กับเผด็จการทหารไอ้พวกศักดินาโบราณไปอีก
อืม
แต่ถ้าคุณไม่อยากต่อสู้ยาวนานกลัวประเทศเราล้าหลัง วันนี้หลายประเทศก็แซงเราไปแล้วจริงๆเราก็ต้องกอดคอญี่ปุ่นนะกอดคอเกาหลีใต้
ค่ะ
แต่เราเสียโอกาสมามากโอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่เราจะได้ก้าวกระโดด
อืม
ไปอยู่ไป ให้มองเห็นประเทศพวกนั้นแล้วนี่โอกาสของพวกเราเนี่ยมันเยอะมาก
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยผมยังเคยคิดว่า ใครอยากกินข้าวไทย มึงต้องมากินข้าวที่ประเทศกู นะ
อืมค่ะ
ต่อไปเราจะอะไร เราจะ ดูซีรีส์เกาหลีไหม ผมเคยติดซีรีส์เกาหลีนะ
ยังก็ติดค่ะ
เกาหลีมันขายอะไร
ติดซีรีส์จีนติดเกาหลี
มันเอาแค่ไอ้แผ่นซีดีซีรีส์มาขายบ้านเรา
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วเราก็แห่ไปกินข้าวกินนั่นแดจังกลมยังเกิมบ้านนั้นนี่คืออะไรนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่พวกเรา ติดงอมแงมต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเอาความเป็นไทย ออกไปขายแค่ใส่กล่องไม่ขีดขายได้ทั่วโลก
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใครอยากกินทุเรียนใครอยากกินผลไม้มาที่นี่
ค่ะ
เราจะส่งผมคิดว่าแหมผมไม่ได้เป็นผู้สมัครเนาะแต่ว่าพูดในนามประชาชนเนาะให้ฟังว่า
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่คือบ้านเมืองเนี่ยมันต้องไม่เสียโอกาสเหมือนพวกเผด็จการไดโนเสาร์ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
เราหวังว่าทหารจะมีจิตสำนึกเพราะ ตั้งแต่เข็มขัดถุงเท้ารองเท้าปืนอาวุธ ลูกเมียคุณกินข้าวมาจากภาษีคุณยานินกับผมและพี่น้องคนไทยทั้งสิ้น
ค่ะ
เราจึงหวังว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้น่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ตอบโจทย์
ใสสะอาด
กับความคิดว่ามึงอย่าโกงมึงอย่าคิดทรยศ อย่าคิดที่จะเล่นแร่กับประชาชนอีกนั่นคืองานที่แล้วยังจะพูดกันอีกเนาะปีหน้าวันต่อไปอาจจะมีประเด็นมาพูดกันอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะอัดกันต่อค่ะ
โอเคได้แต่ว่าเรื่องฌาปนกิจเนี่ย
ค่ะ
เพลินว่าเราก่อตั้ง องค์กรที่ชื่อว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อประชาชน ตั้งแต่ปี 2558 ปีนี้ปี
ค่ะ
66 เนาะ
ค่ะปี2550 66ค่ะ
56 66 ใช่ไหม
ค่ะ66
ปี 66 นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
9ปี
9 ปีโอ้ใกล้จะ10 ปีแล้วนะก็คือองค์กรอย่างเงี้ย ปกติเขาบอกว่าถ้าไม่เก่งไม่แข็ง มันจะไปต่อยากโดยเฉพาะประชาชนตั้งกันขึ้นมาเรามาเจอเผชิญโควิดไม่มีสมาชิก3 ปีจากสมาชิกเกือบ 2,000 เหลือลงตอนนี้เหลือแค่ 500-600 แล้วก็นายกสมาคมทำงานหนักมากจนท่านไม่สบายเป็นสโตรก
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นเพราะเราก็เลยคิดว่าต้องถนอมบุคคลอย่างนี้ไว้ได้
ค่ะ
นะผมก็เลยต้องมารับ ภาระ เรียกว่ารับไม้ต่อที่จะทำงานใช่ได้รับการเลือกจากที่ประชุมใหญ่เมื่อวันที่ 2 ใช่ที่2 เมษายน
เป็นนายกต่อคนที่สอง จาก โหวต จากประชุมสมาชิกประชุมค่ะ
ให้ผมมาทำหน้าที่เป็นนายกสมาคม
ค่ะ
ฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อประชาชนเราต้องการชื่อคุณนึกภาพไหมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อประชาชนประชาชนคือใครประชาชนคือประชาชนทั้งประเทศนะ
ทั้งประเทศเลยเหรอคะ
เราคือสมาคมเดียวที่รับสมาชิกได้ทั่วประเทศ
โอ้โห
ไม่ใช่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน
ใช่
นั่นนี่นะไม่ใช่นะ
แค่หมู่บ้านอำเภอนี่ก็ใหญ่นะคะตำบลก็ใหญ่แล้วนะคะอันนี้ประเทศนะคะ
ปกติแค่นี้ใช่ คุณดูชื่อดิสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อประชาชนเรารับสมาชิกทั้งประเทศ
อ๋อ
ตอนนี้นะ เริ่มแรกเนี่ยเรารับสมาชิกอายุไม่เกิน80ปีต่อมาเฮ้ย มันอายุเยอะมันเสี่ยงมากตายบ่อยๆก็เลยผมเลยเสนอลดมาเหลือ75ปี
อืม อืม
แล้วผมขอเสนอเพิ่มโรคไตวายปกติเราห้ามโรคเอดส์โรคมะเร็งวัณโรค
ค่ะ
แล้วก็โรคอัมพาตนอนติดเสื่อ นะแล้วก็ เพิ่มโรคไตวาย
อืมอืม
นะเป็น5โรคตอนนี้นะแต่ว่าอายุตั้งแต่20ปีไม่เกิน75ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านอยากเป็นสมาชิกสงเคราะห์ถือว่าทำบุญกับพี่น้องเรา20บาท
ค่ะ
20บาทต่อคนเนาะ
ค่ะ
สมมติมีสมาชิกสัก 5,000 คนเนี่ยจะได้เงินทำบุญช่วยสงเคราะห์ครอบครัวเขา
ค่ะ
100,000
อื
แต่เราจะหัก
ม
เป็นเงินบำรุงสมาคม 16% ไอ้ขั้นต่ำแล้วตามกฎหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจอยากมาร่วม ทำบุญสงเคราะห์ญาติพี่น้องคนไทยด้วยกันผ่านสมาคมชาวปฏิสงเคราะห์ ต่อจาก
อยู่ที่ไหนคะตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ตรงข้ามลิฟต์แก้วชั้น 5 ห้างอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว
ค่ะ
นะยังไงก็โทรมาหรือมาพูดคุยแวะมาเยี่ยมเยือนเรามี น้ำมีกาแฟให้กินให้ดื่มกันมาพูดคุยเหตุการณ์บ้านเมืองก็ได้และในฐานะนายกสมาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมีนโยบายมันอยู่ในเทรนด์
อืมเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
พรรคการเมืองเขาเสนอนโยบายเนาะ ผมอยากเสนอนโยบายอย่างนี้นะปกติสมาคมเนี่ย เมื่อกี้พูดถึงระเบียบก็คือว่า ค่าสมัคร100 บาท
ค่ะ
ค่าบำรุงปีละ50 บาทเงินสงเคราะห์เนี่ยเราเก็บไว้ล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
400 บาทคือ 20 ศพเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าอะไรไงนะก็510 บาทแลกเข้ามีบัตรประชาชนถ่ายเอกสารมาทะเบียนบ้านถ่ายเอกสารมารูปถ่าย1 นิ้ว3 ใบ
ค่ะ
ของผู้ แจ้งความประสงค์สมัครแล้วก็ ใบรับรองแพทย์
ค่ะ
ไปขอใบรับรองแพทย์จากสถานพยาบาลของรัฐบาลเท่านั้น
อือฮึ
อนามัยใกล้บ้านโรงพยาบาลศูนย์ หรือว่าศูนย์เวชกรรมก็ได้
ค่ะ
หรือโรงพยาบาลทหารตำรวจก็ได้ขอเป็นราชการบอกเขาว่า มาขอใบรับรองแพทย์เพื่อไปทำฌาปนกิจเท่านั้นแล้วก็จะยกประโยชน์ให้ใครเวลาเสียชีวิตใครจะเป็นผู้จัดการศพเราเนี่ยท่านจะต้องเอารูปเข้ามา3 ใบ
ค่ะ
แล้วก็เอาทะเบียนบ้านประชาชนเข้ามาด้วยจะได้รู้ตรงกันหน้าตาเป็นอย่างนี้เยอะ
ค่ะ
สมมติว่ามีเงินเป็นแสน
ค่ะ
อยากจะให้ลูก2 คนก็เอามา2 คน เราก็จะได้ลงหลักฐานพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ไว้ได้นั่นคืองานสมาคมส่วนผมเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจจะมีไอเดียเพิ่มเติมก็คือว่าในช่วงที่เป็นนายกสมาคมเนี่ยผมจะเสนอไม่ใช่เราเก็บเงินไว้ช่วยคนตายเท่านั้นสมาชิกที่ยังเป็นๆอยู่เนี่ย กินข้าวไหม
กินข้าวกินนำ
ล่ะกิน้น้ำไหมอยากไปเที่ยวไหมอยากมีเงินไหม
<laughs> อยาก อยาก
ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำโครงการ หนึ่งก็คือโครงการระดับโลก ผมเข้าไปศึกษาโครงการบำนาญประชากรโลก
อืม
ที่เขามีสำนักงานอยู่ดูไบนะ
อือฮึ
ก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนวิธีการเขามีการบรรยายเรื่องเนี่ยบำนาญประชากรโลก สำหรับประชากรไทย อย่างน้อยถ้าคุณยานินมีบำนาญสักเดือนละ100,000 บาทคุณคิดว่าคุณอยู่ได้ไหม ไม่ต้องให้ลูกหลานมาเลี้ยง
เดือนละ
100,000 บาท
ดิฉันน่ะเหรอ50,000 บาทก็โอเคเลยนะตั้งแสนบาทเยอะมากนะ
100,000 บาทคุณอยู่ได้ไหม
ค่ะอยู่ได้ค่ะ
สบายเลยไหม
ค่ะพอดีฉันไม่อยากแบบว่ารวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน
ไม่เดือดร้อนใช่ไหม
ค่ะไม่เดือดร้อน
นั่นแหละเรามีโครงการนี้บำนาญประชากรโลกประชากรโลกคือมี185ประเทศเข้าร่วมโครงการนี้ นะมันมีการลงทะเบียนมีคุณสมบัตินิดหน่อยที่เขาจะทำให้
ค่ะ
สองก็คือ นอกจากบำนาญประชากรโลกแล้วผมมีโครงการ ธุรกิจของคนไทยที่ไปทำงานเขาอะไรสัมปทาน แร่ธาตุที่มีค่าพวกเพชรพลอยที่แอฟริกา
อืม
เราก็อยากให้คนไทยไปลงทุนตรงนี้ เป็นของคนไทยแท้ๆตั้งอยู่แถวนวนครไทยคนสนใจเนี่ย ให้กำไรยังไงเนี่ยน่าสนใจมากบาทกี่บาท นะสามก็คือผมมีธุรกิจจากไต้หวันเป็นธุรกิจสุขภาพและความงามถ้าใครสนใจแนวสินค้ามีตัวตนจริงอยากซื้ออยากขายยังไงเนี่ยเราก็มีผมอยากจะพูดเรื่องนี้เพื่ออะไรเพื่อเราไม่ใช่รอชวนคนมาเป็นเอาเงินมาสะสมช่วย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนรอวันตายไม่ใช่งั้นครับ
ก็วันนี้ก็หยุดแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราสานต่อเรื่องนี้ข้างหน้าวันนี้เบรกนี้อาทิตย์นี้ขอหยุดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
โอเคโอเคโอเค ได้ครับ ได้ครับ
คลิปที่2อาทิตย์หน้านะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะรายการนะคะประชาชนนะคะ
ครับ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณอาจารย์ธนมากค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ธนด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คลิปปิดของเราสิลูก เดี๋ยวเราเข้ากันสองคน